เขาจ้างเราไปร่วมงานนะคะเขาจ้างเราไปร่วมงานแต่ไม่ถึงกับไปเป็นคอนเสิร์ตไปร้องแค่เพลงเดียวก็เป็นงานเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็เป็นงานรื่นเริงเป็นงานสนุกกันนะคะ
ค่ะ
แล้วแล้วจัดก็คือเป็นฮอลล์นะคะไม่ได้แบบอยู่ในห้อง exclusive อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อ
มันก็เหมือนเป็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 นงานเลี้ยงปาร์ตี้แบบของพนักงานนู่นนี่นั่นเราลงมาแล้วก็อ่ะนั่งทานนู่นนี่นั่นตามมารยาทค่ะ พอถึงเวลากลับเราก็กลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อนกลับเขาขอถ่ายรูปเราก็ต้องให้เขาถ่ายถูกไหมคะ
อืม ค่ะ
อืมพี่ฝนไม่ได้เป็นสมาชิกไม่ได้ร่วมขายไม่ได้คือไม่มีไม่มีรายชื่อที่จะเป็นสมาชิกอะไรของ
หาก
ดิไอคอน เลยแต่ว่าเขาแค่จ้างเราไปร่วมงานวันนั้นเฉยๆค่ะแค่นั้นเอง
ค่ะไปกี่ครั้ง
วันเดียวกันที่ที่ที่น้องกันได้ได้อะไรนะได้รถอะไรประมาณนั้นนะคะ
อ๋อวันวันเดียว
คือเขาเหมือนเป็นงานอะไรอะไรของเขาสักอย่างหนึ่งอะค่ะที่แบบเขาคงจัดงานกันตลอดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คือเหมือนกับอ่าเป็นรับเชิญไปแค่ไปร่วมงานแล้วก็ร้องหนึ่งเพลงแค่นั้นจบค่ะไม่มีอะไรมากกว่านี้ไปไปครั้งเดียวค่ะไปงานแบบนี้ไปครั้งเดียวค่ะ
มีสัญญาจ้างแบบอะไรชัดเจนไหมคะพี่ฝน
ไม่มีค่ะไม่มีอันนี้บอกตรงๆเลยว่าก็คือไปแบบในฐานะที่แบบว่าเรามีเพื่อนแล้วเพื่อนเพื่อนของเราเนี่ยเป็นญาติของทางทางคุณพออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็มันก็เหมือนกับว่าเออไปในแบบว่าเออเพื่อนบอกว่าเอ้ยไปร่วมงานหน่อยไหมแล้วก็จริงๆอ่ะได้แค่หมื่นเดียวเองไม่ได้ไม่ได้แบบได้ตังอะไรเยอะแยะ
ค่ะ
ค่ะเหมือนเราไปแบบไปร่วมงานประมาณนี้แค่นี้ก็ตกใจเหมือนกันแต่ว่าก็ยืนยันในความบริสุทธิ์นะคะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้แบบว่าเป็นสมาชิกเราไม่ได้คือไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่มีอะไรที่จะต้องกลัวอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะเขาก็ไม่ได้มาเขาก็ไม่ได้มาชวนเราค่ะเขาก็แค่เหมือนแบบเชิญเราไปร่วมงานเท่านั้นเอง
พี่ฝนคะค่ะพี่ฝนทราบทราบเรื่องภาพที่ออกมาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะพี่ฝนเห็นเห็นภาพทุกทุกทุกเวอร์ชันแล้วใช่ไหมคะที่จะมีพี่ฝนร้องเพลงพี่ฝนเหมือนแบบอยู่ในปาร์ตี้คาราโอเกะหรือว่าไปทานข้าวใกล้ชิดสนิทสนมกับบอสพอลดิไอคอนนะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะพี่ฝนชี้แจงยังไงดีคะ
เอ่ออันนั้นก็คือเหมือนเขาจ้างเราไปร่วมงานนะคะเขาจ้างเราไปร่วมงานแต่ไม่ถึงกับไปเป็นคอนเสิร์ตไปร้องแค่เพลงเดียวนะคะฮัลโหล
ค่ะ ค่ะค่ะพี่ฝนต่อได้เลยค่ะ
อ่ะ จ้างจ้างไปร่วมงานแล้วก็ให้ขึ้นไปร้องหนึ่งเพลงนะคะแล้วก็เหมือนลงมานั่งข้างล่างกับคนอื่นทุกๆคนอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่ง
อ๋อ
พี่ฝนไม่ได้เป็นสมาชิกไม่ได้ร่วมขายไม่ได้คือไม่มีไม่มีรายชื่อที่จะเป็นสมาชิกอะไรของ ดิไอคอน เลยแต่ว่าเขาแค่จ้างเราไปร่วมงานวันนั้นเฉยๆค่ะแค่นั้นเอง
ค่ะไปกี่ครั้ง
วันเดียวกันที่ที่ที่น้องกันได้ได้อะไรนะได้รถอะไรประมาณนั้นนะคะ
อ๋อวันวันเดียว
คือเขาเหมือนเป็นงานอะไรอะไรของเขาสักอย่างหนึ่งอะค่ะที่แบบเขาคงจัดงานกันตลอดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คือเหมือนกับอ่าเป็นรับเชิญไปแค่ไปร่วมงานแล้วก็ร้องหนึ่งเพลงแค่นั้นจบค่ะไม่มีอะไรมากกว่านี้
ค่ะพี่ฝนค่ะพี่ฝนไปแค่ครั้งเดียวไหมคะหรือว่าไปไปกิจกรรมเขาหลายครั้ง
ครั้งครั้งเดียวไปไปครั้งเดียวค่ะไปงานแบบนี้ไปครั้งเดียวค่ะ
อืมค่ะมีสัญญาจ้างแบบอะไรชัดเจนไหมคะพี่ฝน
ไม่มีค่ะไม่มีอันนี้บอกตรงๆเลยว่าก็คือไปแบบในฐานะที่แบบว่าเรามีเพื่อนแล้วเพื่อนเพื่อนของเราเนี่ยเป็นญาติของทางทางคุณพออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็มันก็เหมือนกับว่าเออไปในแบบว่าเออเพื่อนบอกว่าเอ้ยไปร่วมงานหน่อยไหมแล้วก็จริงๆอ่ะได้แค่หมื่นเดียวเองไม่ได้ไม่ได้แบบได้ตังอะไรเยอะแยะ
ค่ะ
ค่ะเหมือนเราไปแบบไปร่วมงานประมาณนี้แค่นี้ค่ะ
อืมค่ะตก
และไม่ได้มีสัญญาจ้างเพราะว่ามันมันไม่ได้แบบมันเขาไม่ได้จ้างเราเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราได้แค่นี้ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตอนตอนหลังจากร้องเพลงเสร็จมีการพูดคุยเขามีการชักชวนพี่ฝนบ้างไหมคะ
ไม่นะคะเขาก็ไม่ได้ชักชวนอะไรเพราะว่าวันนั้นเนี่ยเขาก็โฟกัสกันอยู่ที่งานของเขาค่ะเท่านั้นเองค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าจะมีคนมาขอถ่ายรูปพี่ฝนก็เป็นเรื่องปกติที่คนจะมาถ่ายรูปกับพี่ฝนอยู่แล้วพี่ฝนก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธว่าจะไม่ถ่ายรูปกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ่า
พี่ฝนค่ะจำได้ไหมคะว่ามันประมาณช่วงปีไหนอะคะ
อ๋อแต่ที่มันมันก็นานมากอยู่เหมือนกันนะคะประมาณประมาณปีกว่าๆเกือบสองปีได้แล้วมั้งคะงานเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะพี่ฝนพอทราบไหมค่ะ
ก็ก็ลอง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 สืบดูก็ได้ค่ะวันวันที่วันวันที่เอ่อน้องน้องกันเขาได้รถนะคะวันนั้นแหละวันเดียวกัน
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ตกใจไหมคะพี่ฝนอยู่ดีๆก็เหมือนแบบเอ้ารูปฉันแบบเพราะแวะแพร่ไปทั่วเลยว่าเออมีแบบมีเอี่ยวดิไอคอนหรือเปล่า
ก็ตกใจเหมือนกันแต่ว่าก็ยืนยันในความบริสุทธิ์นะคะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้แบบว่าเป็นสมาชิกเราไม่ได้คือไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่มีอะไรที่จะต้องกลัวอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะ
อืม
เขาก็ไม่ได้มาเขาก็ไม่ได้มาชวนเราค่ะเขาก็แค่เหมือนแบบเชิญเราไปร่วมงานเท่านั้นเองเท่านั้นเองอ่า
ค่ะ แล้วอ่าพอมันมีเรื่องมีราวแบบนี้เกิดขึ้นค่ะพี่ฝนต่อไปมันจะต้องแบบเราต้องรัดกุมในการทำงานอะไรยังไงมากขึ้นไหมคะ
ค่ะ อ๋อรัดกุมอะไรได้มากขึ้นไหมก็อย่างที่บอกนะคะว่าคือบางทีบางสิ่งบางอย่างอะไรที่มันมันยังไม่เปิดเผยหรือยังไม่รู้มันยังสวยหรูอยู่มันยังสวยงามอยู่บางทีเราก็เราก็ไม่สามารถที่จะเช็คได้ลึกขนาดนั้นถูกไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็เห็นว่าเป็นบริษัทที่มันก็เป็นบริษัทที่ ทุกคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มันก็ถูกกฎหมายเหมือนณตอนนั้นที่เรามองว่ามันก็เป็นบริษัทแบบปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เราก็คือไม่สามารถที่จะคาดได้หรอกค่ะว่า
อืม
ว่า ไปอันนี้แล้วมันจะเป็นบริษัทที่มันอะไรเพราะณตอนนั้นน่ะมันยังถูกต้องอยู่มันอะไรอยู่ ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าปกติพี่ พี่ฝนมีเหมือนแบบกฎเกณฑ์ในการรับงานใช่ไหมคะ
มีค่ะมีมีเราก็ต้องมีกฎเกณฑ์ในการรับงานอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ อย่างไรบ้างคะ
ก็เหมือนสมมุติว่าถ้าเราจะรับสินค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ฝนก็จะขอสินค้าเนี่ยมาทดสอบก่อนว่าพี่ฝนน่ะใช้ได้ไหมพี่ฝนแพ้ไหมเราจะได้พูดได้เต็มปากอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะดูว่า เลขจดแจ้งจดทะเบียนอะไรทุกอย่างที่เรารับน่ะมันก็ถูกถูกทุกอย่างนั่นแหละค่ะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะอะไรยังไงเพราะว่าณตอนนั้นที่เรารับอะเราก็ ก็คือทุกๆคนนะคะก็ตรวจสอบ ก็ตรวจสอบแล้วค่ะ
ค่ะ มีคนติดต่อพี่ฝนเกี่ยวกับเรื่องข่าวนี้เยอะไหมคะ หรือว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใน ในค่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ยังไม่มีนะคะแต่ในความรู้สึกพี่ฝนเนี่ยก็พี่ฝนบริสุทธิ์บริสุทธิ์ใจจริงๆเพราะว่าเราไม่มีหุ้นส่วนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้เป็นตัวแทนขายไม่ได้สมัครกับเขาคือไม่ได้ ไม่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยอะค่ะเพียงแต่ว่าเออเราก็เหมือนเป็นศิลปินอ่ะเขารับเชิญไปเราก็ไปตามที่เราจะต้องทำงานแค่นั้นเองค่ะ
อืม ค่ะ ณ วันนั้นมีศิลปินไปร่วมงานนั้นเยอะมากน้อยแค่ไหนคะพี่ฝน
ก็หลายคนอยู่นะคะก็หลายคนอยู่แต่ว่าพี่ฝนขอ พี่ฝนขอไม่เอ่ยแล้วกันไปสืบกันเอาเองแล้วกันพี่ฝนพี่ไม่อยากพูดออกจากเราจากปากเราไง <laughs> แต่ว่ามันก็มีศิลปินมันก็เป็นงานเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็เป็นงานรื่นเริงเป็นงานสนุกกันนะคะ
ได้ อืม ค่ะ
แล้วแล้วจัดก็คือเป็นฮอลนะคะไม่ได้แบบอยู่ในห้อง exclusive อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อ เหมือน
มันก็เป็นฮอลใหญ่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เหมือนลงเวทีมาก็เลยมาทานข้งทานข้าวกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่าเพราะเพราะว่ามันก็แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็เหมือนเป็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 นงานเลี้ยงปาร์ตี้แบบของพนักงานนู่นนี่นั่นเราลงมาแล้วก็อ่ะนั่งทานนู่นนี่นั่นตามมารยาทค่ะ พอถึงเวลากลับเราก็กลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อนกลับเขาขอถ่ายรูปเราก็ต้องให้เขาถ่ายถูกไหมคะ
อืม ค่ะ
อืม
หากในอนาคตอะค่ะ หรือว่าเร็วๆนี้ค่ะ สมมุตินะคะ อันนี้สมมุติเฉยๆว่าถ้าเกิดมีเจ้าหน้าที่เขาต้องการข้อมูลเพิ่มเติมจากพี่ฝนนี่คือยินดีพร้อมเลยไหมคะ
ค่ะ ยินดีค่ะยินดีค่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าเราเราเราไม่ได้ เราเราไม่ได้ผิดนะเราเราก็ไปทำงานตามปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
สามารถสามารถแบบพูดคุยได้ทุกอย่างค่ะ
ค่ะ คนรอบตัวพี่ฝนมีใครที่ ไปเปิดบิลอะไรอย่างนั้นไหมคะ หรือว่าเรื่องนี้คือ
ไม่มี
อืม
ไม่มีค่ะไม่มี
ค่ะ
ไม่มีเลยไม่มีเลย เพราะว่าพี่ฝนก็ไม่ได้สมัครแล้วพี่ฝนจะไปชวนใครสมัครได้ยังไงคะพี่ฝนพี่ฝนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
อืม อืม คนรอบตัวก็ไม่มีใครตกแบบ ตกเป็นผู้เสียหายอะไรเลยใช่ไหมคะ?
ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะ คือเราไปทำงานทำงานเสร็จเราก็กลับบ้านเท่านั้นเองค่ะ
อืม ค่ะ แต่พี่ พี่ฝนมีเอกสาร
ค่ะ
มีเอกสารหลักฐานรับเงินวันนั้น คือเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมคะ ยังเก็บไว้ใช่ไหมคะ?
โอ้โห
สองปี
มันไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็นสัญญาว่าจ้างอะค่ะมันก็พี่ฝนก็
อื ม
อ่าแค่นั้นเองมันไม่ได้มีสัญญาว่าจ้างเพราะว่าเราไม่ได้รับเงินเยอะเรารับแค่หมื่นเดียว
ได้ค่ะพี่ฝน
เราก็เลยอ่า
ค่ะ
แต่ว่าก็ตรวจสอบ อะไรได้ทุกอย่างค่ะ
อืม ได้ค่ะ พี่ฝนคะ งั้นขออนุญาตนำ นำคลิปเสียงไปออกอากาศด้วยนะคะ
ค่ะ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 
ค่ะกราบขอบพระคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่เอด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ